มาเด้อจ้า ส้มตำค่ะตำมะละกอนะคะ ตำไปนิดนึงกินคนเดียว แล้วก็จะมีเราจะ มีกระถินค่ะ เม็ดผักกระเสกจ้ะทุกคน กินกับส้มตำแล้วก็ ต้มเส้นขนมจีนจ้า แล้วก็ผักกวางตุ้งที่เหลือจากเมื่อวานนิดนึงค่ะทุกคน มาค่ะ ง่ายๆเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาค่ะ ก็มี ก็มีของกินกับข้าวก็คือไข่แล้วก็ไก่ที่กินไม่หมด เมื่อวานค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆมากินด้วยกัน แซ่บๆค่ะ ง่ายๆแซ่บๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้มากินส้มตำค่ะที่ตำเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเทใส่จานนะคะ แล้วก็มีลวกเส้นขนมจีนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอา เส้นขนมจีนก่อนค่ะ มีเมล็ดกระถิน มีเมล็ดกระถินที่เทไว้แล้วค่ะ วันนี้เราจะเอาเส้นขนมจีน รู้สึกว่าจะลวกนานไปหน่อย อ๋อ แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ จะใส่น้ำปลานิดนึง ไม่นิดแล้วเนี่ย เยอะแล้ว <laughs> เราต้มนานไปหน่อยเนาะ กะไม่ถูกค่ะ เมื่อวานนี้ไปซื้อขนมขนมจีนสดเนาะ อันนี้ขนมจีนแห้งค่ะทุกคน แล้วก็จะใส่ส้มตำนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ส้มตำไปเลย ค่ะเพื่อน อืม น่ากินมากเลย ตำเอง ป๊าดคือเผ็ดแซ่บแหละ อืม แซ่บ โอ้ my god อืม ทำเอง อยากกินแบบพริกแห้งพริกสด ตำรวมกัน อืม ใส่เลมอน เลมอนลูกจะโตเหลืองๆ เลมอนมันหอมนะทุกคนเนาะ แซ่บแห้ง อืม ใส่ส้ม อืม ไม่ก็กิน อืมเผ็ดอีกแล้ว เมื่อวานซื้อ วันนี้ตำเอง มีไข่เจียว อืม แซ่บ ตำเองแซ่บเอง อืม มือด้วยช้อนด้วย เมื่อกี้ใส่น้ำน้ำปลา เขาบอกว่านัว เผ็ดโคตร อยากกินเผ็ดๆโล่งๆ เผ็ดๆโล่งๆ โล่งปะ โล่งมาก น้ำตาไหล สามถุงยี่สิบ ของ เมื่อก่อนเราเด็กๆเราไม่ได้ใส่ใจเนาะกฐิน ไม่รู้ว่าที่เราเห็นอยู่ตามป่าตามดงตามทุ่งตามสวน จะมีมูลค่าแบบขาย เอายอด เอายอดกฐิน เอาเมล็ดกฐิน กิน มาขาย เอาฝักที่ยังไม่แกะ มาขาย เอาฝักอ่อน ต้นกฐินริมรั้วนะเมื่อก่อนเราเรียก เพราะว่า ผู้แก่ผู้เฒ่าก็จะปลูกตามรั้ว เวลานางกินแบบนี้เนาะมันยกไร ปกติข้อสั่น <laughs> ไม่สั่นกว่าเก่า นางพื้น ตั้งโต๊ะ มี background background ก็ชั้น ใส่ของ เครื่องสำอาง ทุกอย่างแต่ละชั้น ข้างหลังขาวๆก็คือตู้เสื้อผ้า background มีอยู่แค่นี้ อืม พี่น้อง เผ็ดมาก แม่จ๋าอยากอยากกินเผ็ดๆนะ พริกดิบ พริกดิบ พริกแห้ง ตำเองก็ได้ดั่งใจค่ะ เอาเผ็ดรสชาตินัวผงชูรสน้ำตาล มะนาวเต็มที่ กินส้มต่อแก้เผ็ด อืม หวานอยากกินส้มตำขนมจีนเสร็จ เผ็ดๆ เราไม่กินส้มต่อ ส้มหวานทุกคน อร่อย กินแบบนี้นะ ให้เป็นใยอาหารนะคะ จะจะไม่เอาเอาเส้นสีขาวออกนะ อืม น้ำเยอะ อืม ไม่ต้องแปลกใจนะว่ากินส้มตำขนมจีนอยู่ๆทำไมมากิน เป็นเนี่ย แค่เผ็ดเรื่องปกติแล้ว อืมกินเผ็ดแล้วมากิน ส้ม ผลไม้หวาน อิ่มแล้วก็ หายเผ็ดเลยค่ะ กินทุกวันค่ะ มันจะช่วยให้ระบบ ขับถ่ายดีนะคะทุกคนขอขอโทษที่คุยเรื่องนี้นะคะ เพราะไฟนี้กินอะไรมันก็ต้อง กินเผ็ดได้เราก็ต้องกินอะไรที่ให้มัน ช่วยระบายในร่างกายดีๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ค่ะอย่าว่ากันเด้อ ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะแม่จ๋าก็ขอตัว ลาแต่เพียงแค่นี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปวิดีโออาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็ ถ้าไหนที่ <coughs> แนะนำได้ขอ ขอบคุณที่จะชี้แนะหรือแนะนำนะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ